อ้าวอยู่ดีก็ตายเฉยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดิ อะไรเนี่ย นี่ มีเกาะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม WARRIORS OROCHI ภาคที่
オロチに似て非なる者。
4 Part ที่ 44 ในที่สุดเทพแห่งการทำลายล้างที่มีลักษณะเหมือนแต่ก็แตกต่างจากโอโรจิก็ฟื้นคืนชีพ
世界に破滅をもたらす破壊神がついに復活した。太公望らは連合軍陣営に危機を伝えるべく
เจียนจือหยางและคนอื่นๆรีบกลับมาแจ้งข่าวร้ายให้กับกองทัพพันธมิตร
急ぎ帰還する。一方、連合軍には別の情報が飛び込んできていた。
ในขณะเดียวกัน พันธมิตรของเขาก็ได้รับข่าวดีเช่นกัน
この異界に
ผู้กล้าคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นในต่างโลก
また新たな英雄が降り立ったという。
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าปะทะกับเหล่าทวยเทพ
神との激戦に備えるため、
กองทัพพันธมิตร
連合軍は英雄の勧誘を目論む。
จึงเคลื่อนไหว เพื่อ พาตัวผู้กล้าผู้นั้นกลับมา
目的地では、すでにアレスと呂布の軍勢が激しく争っていた。
เมื่อถึงจุดหมายปลายทางลิปโป้และแอเรียสก็กำลังสู้รบกันอยู่
劉備らは新たな英雄を救うため、
เล่าปีกับพันธมิตรจึงเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อช่วยเหลือผู้กล้าคนใหม่นั้นจากความวุ่นวายนี้
戦いへと身を投じるのであった。
アレスと呂布は
แอเรียสและลิปโป้
すでに到着していたか。
มาถึงแล้วเหรอ
一刻の猶予もない。
ไม่มีเวลาอีกต่อไปแล้ว
急ぎ新たに現れた将らの救援に向かうのだ。
เราต้องเร่งมือไปช่วยผู้กล้าคนนั้น มา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากนัก
呂布とアレスが戦っているようだ。
เข้ามาเลย จะสองกองทัพหรือสามกองทัพก็ไม่เกี่ยว
何者たちを退け、新たな英傑を救出するぞ。
อีอีเอีย อืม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  อืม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  ฟาด อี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  มา
敵も我らに気づいた様子。
อี เย่
用心して参りましょうぞ。
อืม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 อื
奴らの狙いは先ほど現れた人間どもだろう。
ม ตี ตีอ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 ี เออตีตี อืม มา เออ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  เอา อืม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  อืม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  โดนโดนโดน อืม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  อย่าไป กองทัพเทพ เอา อืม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  เย่ เราไป ทางนู้น ทุบ อืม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 เออ เออเออ เออเออเออ อืม เอา โอ้ยอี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  ย่า เยี่ย ไม่เป็นไรเลยแหละ เออ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่อืมอืม
なんでお前たちも嫌がるんだ。
อืม อืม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 
事情は後ほど説明いたす。
อืมอืม
お主がいるということは曹操殿が来ているな。
เออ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 อ่า เอา
察しがいいじゃねえか。
อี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  เสร็จ ไปเว้ยทางนี้เว้ยเพื่อน
お主らは。
อืมอืมอืม
俺はオリンポスの
จัดไปดิ
人よりはるか上位の存在だ。
โอลิมปัสทำไม
死にたくなければ黙って従え。
กัมบัตแต่
断る。
อี
わしの道は
อย่า เฮ้ย
己自身で見極めて決めたいの
เราไปโว้ย เจอโจทย์อืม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 
だ。
人間ど
เอาเออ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 อ่า
俺に逆らったか。後悔させてやろう。
เออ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 
パコート、
ส่งตัวทองมาให้ข้าโอ้จอย
無事であったようだな。
เออ
貴様も俺を倒しに来たのか。
กันเก่ง
いいな。だがこの状況、
อืมอืมอืม
信じられぬもののみはない。
อืมอืม อืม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 เอา
おう、
เอา
見事の一言に尽きるな。
ตายเสียโอ้ย โอ้โห
勝利は疑いない。
เออตีกันเองแต่อาจจะ โอ้ย
曹操殿に刃向ける。
เออ เลิกกันที
光太君、
โอเคหมด
事情があるようだな。遠慮することはない。
อยู่ไหนอะ
全力で来るがいい。
ข้างในเหรอหรือว่า ทางนี้เหรอ
優美だ。
อ๋อ อยู่นี่กันเอง
今のあなたどうやら敵ではないようですね。
เอาไป เอาไปอีก
事情は後で説明しよう。ここは一旦私を信じ、
เอา อ๋อ
共に戦ってくれ。
โอเค เออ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 
準
อย่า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  โอ้ย
しましょう。
หลบหน่อยครับ
殿、
อืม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 
とあの曹操が現れたと。
อืมอืมอืม
ご注意くだされ。
อืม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  เออเออเออ
あんな雑魚などどうでもいい。
เออ อะไรวะเนี่ยท่าใครเนี่ยเอา อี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 เออ เย่ เออเอาเออเย่ธนูร่วงจากฟ้า นี่ไงเรา
見てるこっちも奮い立ちますぜ。
ตายยังโอเคตัวนี้ตายแล้ว เหลือเองหนีไงเรา มา เออ อี อาวุธเรามันไม่แรงหรือเวลเรามันกาก มันไม่ค่อยจะตายกันเลยไป เราไป ด่านนี้คุ้นๆนะเนี่ย เจอบอสเหรอ
曹操殿、
จัดไป
助けに参ったぞ。
เดี๋ยว โจโฉเหรอ
うん。
เล่าไป มาแล้วโจโฉ
まさかお主が来ようとはな。
โอ้ยกว่าจะโผล่
邪魔が入った。
ไหนวะ ใครมันตัวบัฟตัวบัฟ
鬱陶しい。まとめて倒して。
ตัวบัฟ
曹操殿、説明は後ほど。
อะไร
呂布に襲われる前に撤退する。
เอา
お主も
แอเรีย
奴の性格は知っておる。
บังเต็ก
どこまでも追ってくるぞ。
เอ็งยุ่ง เอ็งทรยศโจโฉงั้นเหรอ
わしにはせんようが、お主には官位な。相手が呂布軍だろうと、この顔ぶれなら破れよう。
では
เอามาดิ
敵をおびき出して各個撃破しましょう。
ใครใช้ใครใช้
その後、じれた呂布が出てきたところを
บังเต็ก
包囲します。
草は、わしと劉備が垣根人であろうな。
อะไรแล้วแอเรียสไปไหนแล้ว เอา
お前の戦、並大抵ではないな。
อย่า สิงจนน้ำตาไหล
王様を離れませんで。
เราไป
その時に泣いて詫びても遅いぞ。
夏侯惇夏侯淵は
หาหัวตุ่นหาหัวเอียน
敵をは仕留めすぎと見せかけよ。火を見て別路から合流し、呂布の包囲に加われ。
เอา เย่ ในที่สุด
曹操の勝ち。敵に回せば
โจโฉก็มา
決して
รอมาอย่างยาวนาน
決して逃がしてはなりませぬぞ。
นานมาก ไปไหนแล้ว
ラッキちゃん、うちらも出てええの？
หมายถึงเราต้องไปไหน
隠れてアレスを攻めるんちゃうん？
ตรงนู้นเหรอ
いいのよ、卑弥呼。
มันไปทางนี้ได้ไม่ได้
アレスなんかより人をいたぶる方が楽しそう。
มันได้ดิมันก็ไปได้สิเราจะไปช่วยก่อน
あの女ども、
โอเค
新手か。
มาแล้วเราไป
奴らを放っておけば、孟徳の策に支障が出よう。
สวัสดีทำอะไรกันอยู่ ล่าจีเอา
夏侯惇、拙者も参ろう。
แย่ โอ้ยโอ้โหโดนอะไรวะ จอยสั่นรัวๆ ใครตีฉันจากด้านหลังงั้นเหรอ
舐めとったらいて
ทำไมเองไม่เป็นไรฮะ อ้าวอยู่ดีก็ตายเฉยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดิ อะไรเนี่ย
なんだか疲れちゃった。バイバイ。
นี่ ฮิมิโกะ
今度はもっと楽しいことしましょう。
ไม่ใช่ฮิมิโกะเดชื่ออะไรนะ
かわいい少女に何さら
ฮิมิโกะถูกละ <laughs> งงอะไร
片方。指示通り、
ชื่อก็เขียนอยู่ทนโท
孟徳とは別の道から進むぞ。
新たな命令だ。
เย่
人間ども。
หมดยัง เอา โอเคเคลียร์
牛のお化けどもは俺に任せとけ。
ไหนๆก็อ้อมได้แล้วขอเล่นด้วยคนละกัน
いくら父さんでも一人じゃきついだろ。
มา
一緒に行くよ。
ฟาด เอาเข้ามาด่าหน้ากันเข้ามา เฮ้ย อย่า อย่า เย่
放っておくのは危険だ。
โอเค เอา เอา
二人を切れば
อี
戦は終わる。
อย่า ไอ้
真相を見せましょう。
เจอนี่หน่อยยังไง
ここは私が足止めしましょう。
ทำอะไร
殿、先にお逃げください。
ตายซะ อี
物分かりの良さそうな御人だ。降伏してくれると助かるんだがね。
บัฟมา เข้ามาเว้ย
それはできかねます。殿にはよくて
โอ้ย
乱世を収めていただかね。
เอาขอ
お若いのに立派だ。
ทั้งไฟทั้งน้ำแข็ง
お宅みたいなもんですが、切りたくない。
โอ้โห เยอะจัด
その調子でいけよ。
เยอะจัดนะตรงเนี้ยนะ อีกตัวเดียว โอ้ยโอ้ยยังเหลืออีกสองตัวนี่หว่า โอ้ย ชอบตีหลัง เป็นไรไป แค่นั้นแหละ
お前の戦、
เราไป
並大抵ではないな。
เชียร์ คนนี้ยังไงฮะ
武勇とて
โอ้ยโอ้โหลงม้าปุ๊บโดนตีปั๊บ
危機は
เลือดจะเลือดแดงเฉียวนะ ฮะฮะ
控えよ。
มาได้ จิ้มเข้าไป จีจิ้มรัวๆ โอเคไปช่วยทางนู้นต่อ
負けぬぞ。
เราไปแล้วหนึ่ง
俺たち親子が力を合わせりゃ当然よ。
เย่ ทหารฝั่งเรามันน้อยเหลือเกิน ฝั่งนี้เยอะเกิน เพียบเลย เอาแซ่ยางงิว ลิหลิงฉี
剣を抜かせないでほしいんだがね。
มา ใครใช้โดนซะ เอาไป
ついてくるのだぞ。
ตูม ไง อยู่ไหนแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุกเดี๋ยวเพ่เออ นี่ นี่ชนทุกคน เออ เย้ เออ อย่างงิ้ว ตายโอเคหมดเกลี้ยง
いつまで待たせる気だ。
แล้วไป
戦わせろ。
ฮึ
もう少しお待ち。
เยอะจริงตรงนี้
曹操のあの動き、間違いなく何か企んでおります。
แวะเล่นหน่อยแล้วกัน พลังคลื่นเต่า
ならば
สวย
企みごと奴を蹴散らしてくれる。
ไปนะ เชียร์บอสประตูเปิดแล้ว
ああ、呂布殿、お待ちくだされ。
うん、順位の目論見通り。
ไปโจโฉลุยกัน
呂布よ、
เล่าปีลิปโป้
相変わらず暴れるしか能がないようだな。
ฮ่า
その減らず口、
เข้ามา
二度と叩け
เออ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 อย่า เออ โอ้ย ให้ตายเสีย
やはり罠でしたか。
เอา อะไรอ่ะ
それに劉備、自らを餌にするとは。
เกิดอะไรขึ้นเราแพ้หรือว่าชนะ
小賢しい真似を
โอเคเหมือนจะชนะ
返り討ちにしてやる。
ไปไหนเล่า
少しは手応えが出てきたな。その調子で次も俺を楽しませろ。
曹操殿のおかげで
นึกว่าจะได้ชู้แบบ
呂布を退けることができ、
เมื่อกี้เกือบตายแล้วนะ <laughs> ถ้าอีกนิดเดียวนะไม่รอดแน่ๆ
いや、救われたのは我らの方よ。さて劉備よ、
เอาละโลกไปเอ้ย
何が起こっているか話してもらおう。
บอกรายละเอียดมาสิ
うん、なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
真意は見えぬが、
ข้ามองไม่เห็นเจตนาที่แท้จริงของเขาเลย
士官はあのアレスとかいう神についているのだな。
แต่ลูกชายข้ากลับเข้าร่วมกับเทพที่ชื่อแอเรียส
ああ、事情を知った今、
ตอนนี้ท่านคงเข้าใจสถานการณ์แล้ว
息子のもとへ行くというのなら
ข้าคงไม่อาจหยุดท่านได้หากว่าท่านต้องการจะไปเข้าพบเขา
止めはせぬ。
その必要はない。
ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น
今のところ、
ข้าไม่มีเหตุผล
わしがアレスにつく理由はないからな。
ที่จะเข้าร่วมกับแอเรียสในตอนนี้
士官には何か考えがあるのやもしれんが、
ข้า มั่นใจว่าลูกข้าคงมีเหตุผลของเขา
それを見極めるためにも、
ข้าจะร่วมมือกับเจ้า
しばらくこちらで世話になるぞ。
และดูว่าเหตุผลนั้นคืออะไร
ああ、よかった。
ดีจริง
俺の方はこれから息子と敵同士になるのかって
ๆมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ข้าคิดว่าคงต้องสู้กับลูกชายของตัวเองด้วยละ
ニヤニヤしちまいましたよ。そうなっても手なんて抜かないくせに
ถึงแม้ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น
よく言うぜ。
ก็ใช่ว่าท่านจะเก็บเอาไว้ได้หรอกนะ ก็
父のことはよく
เจ้านี่รู้จักพ่อของเจ้าดีจริงๆยังมีอีกหลายความท้าทายที่อยู่ข้างหน้า ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้เราผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ เพื่อตอบแทนเจ้าที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ได้ยินเช่นนั้นก็สบายใจ ขอบคุณมาก
乱世の先を築くのはこの宋孟徳よ。
มาแล้ว โจโฉ
この過去現状の武見せてやるとしよう。
แพ้หัวตุ้น
過去明斎様の出番だな。待ってたぜ。
แพ้หัวเอียน
純文弱、才の限りを尽くしましょう。
แล้วก็ซุนฮก โอ้ เจ็บไปน้อยจัง โอเค ขายย่อยขายย่อย ย่อยขายดิ ย่อยขายย่อย ขายย่อยย่อย ย่อยย่อยย่อยขายย่อย ย่อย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  ย่อยย่อยเดี๋ยวขาย อันนี้ด้วยเอา เยอะแยะเต็มไปหมด โจโฉมีสีทองด้วย โอเคหมด มีต่อไหม
かすかに残された気を
เมื่อติดตามพลังที่เหลืออยู่เล็กน้อยเราก็สามารถพบตัวท่านซุดได้ในที่สุด แต่เขา ถูกล้อมเอาไว้ด้วยสิ่งกีดขวางมากมาย เพื่อจะไปถึงตัวเขา เราคงต้องฝ่ากองทัพของโจผีไปด้วย เขาคงจะไม่ยอมให้เรา เดินผ่านไปได้ง่ายๆหรอกเนอะ โจผีเป็นคนที่มีสายตาเฉียบคมและเป็นผู้ที่ออกคำสั่งได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าเป็นไปได้ข้าก็อยากจะเลี่ยงวิธีอื่น ไม่ เราจะเดินข้ามดินแดนของพวกเขาไปตรงๆเลย โจผีจะฟังพ่อของเขาและปล่อยให้เราผ่านไปใช่หรือไม่ เขาไม่น่าจะเป็นคนที่ทำเช่นนั้นเลยนะสำหรับข้า การต่อสู้จะต้องดูเดือดแน่นอน แต่ถ้าเราปล่อยไป แล้วไปหาซุดจะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะ โจผีก็จะปรากฏตัวอยู่ดีและเราคงต้องสู้กับเขาทั้งหมดในเวลาเดียวกัน ตามที่ข้าเข้าใจ และเมื่อเป็นเช่นนั้น เราควรจะค่อยๆลดจำนวนของพวกเขาลง และเราก็อาจจะได้รับข่าวเพิ่มเติม จากเขามาบ้าง
お前がそこまで言うのであれば
หากว่าเจ้าเต็มใจที่จะทำเช่นนั้นก็ย่อมได้
分かった。俺と半兵衛殿が策を立ててみよう。
ฮันเบกับข้าจะเป็นคนวางแผนเอง
曹丕相手に
แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าจะยืนหยัดสู้กับโจผีได้อย่างไร
どこまで通用するかわからんが。
うん。我が子のそこまで変わらない子を
มันคงเป็นความรู้สึกแปลกๆที่ได้รับคำชมจาก
こそばゆいものだな。
ลูกชายของข้าก่อนที่จะได้สู้กับเขาแต่ก็ไม่เป็นไรฝากให้เจ้าจัดการแล้วกัน
すまぬが任せたぞ。純行よ。
06
新たな英傑が姿を現したそうだ。
ผู้กล้าคนใหม่ปรากฏตัวแล้ว
どうやら
แต่กลับถูกล้อมเอาไว้ด้วยกองทัพ
神の軍勢に囲まれているらしい。
เทพเจ้า
英傑は二人。
รายงานระบุว่ามีอยู่2คนปรากฏตัว
一人は深厚の大柄な男。
ชาย 2คนชายร่างใหญ่ผมขาว
もう一人は
และชายรูปร่างหน้าตาดี
物腰の柔らかい色男との報告があった。
และก็มีนิสัยดี
物腰の柔らかい色男
มีปฏิกิริยาที่อ่อนโยน
ですか。
ด้วยใช่หรือไม่
お主の采配で
ไปพาสองคนนั้นมา
二人を仲間にしてみせよ。
หากมีอะไรที่ต้องการก็แจ้งมา
何か欲しいものがあれば言うがいい。
では、
เช่นนั้นข้า
美女と酒、
ก็ต้องการหญิงงามคนหนึ่ง
そして命令に忠実な方を数名
ไวน์ขวดหนึ่งนักรบที่ซื่อสัตย์อีกสัก 2-3 คน
ご用意していただければと。
うん。何やら思うところがあるようだな。任せたぞ、
ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีแผนแล้ว ได้
純育。
ขอฝากเจ้าด้วย06โอเค เรามาดูความสัมพันธ์กัน แล้วพี่แล้วเราเป็นตัวผู้ชายใช่ไหม เอาเป็นตัวผู้หญิงบ้าง เอาใครดีที่แบบ ไม่ค่อยได้มี บทพูดในตอนนี้ ในช่วงนี้ครับ เลือกไม่ถูก ซุนซังเสียง
将校さんは
ท่านแข็งแกร่งมากเลยซุนซังเสียง
お強いのですね。そこまでの武芸を
แต่
どうやって身につけられたのですか？
ท่านแข็งแกร่งมาตลอดเลยเหรอ
なんとなく
มันก็เกิดขึ้นเองอะนะแค่คิดว่า
かしら。私の家って古くからの武門なの。
ตระกูลของข้าเป็นตระกูลนักรบที่มีมาหลายชั่วอายุคน
だから物心ついた時には弓を持ってたかな。
ข้าใช้ธนูเป็น ตั้งแต่ที่ยังเดินไม่ได้เลย
そうだったのですね。
เข้าใจแล้ว
私は
ข้าแล้วก็อิจฉาท่านจริงๆเลย
その方が羨ましいです。
ข้ายอมรับ
強ければ
ถ้าหากว่าข้าแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้
もっと長政様のお役に立てたのに。
ข้าคงจะช่วยท่านนากามาสะได้มาก
そう？でもイチだって強いじゃない。
ท่านคิดงั้นเหรอ ท่านเองก็แข็งแกร่งมากนะอิจิแข็งแกร่งกว่าข้าอีกนะ
もしかしたら私よりも。私が
ข้าน่ะเหรอแข็งแกร่งกว่าท่าน
ですか？あなたの長政様への思いはとても強いわ。
ความรู้สึกที่ท่านมีต่อท่านนากามาสะแรงกล้ามาก
好きな人のために一生懸命頑張れる。
ท่านสามารถทำได้ทุกทางเพื่อคนที่ท่านรัก
それってすごいことじゃない？
นั่นมันเหลือเชื่อจริงๆหรอว่าไหม
ありがとうございます。
ขอบคุณ
将校さんに
แค่ได้ยินคำพูดของท่านก็ทำให้ข้ามีกำลังใจข้าจะพยายามสนับสนุน
そう言っていただけて勇気が出ました。これからも
ท่านนากามาสะต่อไป
長政様のために頑張ります。
その意気よ。
นั่นแหละ
あなたとはいい友達になれそう。
ข้าก็คิดว่าเราคงจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะ
これからもよろしくね、イチ。
อิจิ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไปเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย